การทำน้ำมนต์ โชคลาภ หรือว่าหยดเทียนน้ำมนต์ เทียนน้ำมนต์นี่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ อาตมาหยดเทียนน้ำมนต์อาตมาจับแบบนี้ จับเทียนน้ำมนต์แบบนี้จับ แล้วก็จุดไฟ แล้วแต่น้ำแล้วแต่น้ำตาเทียนจะไหลเป็นแบบไหนเป็นธรรมชาติของเขา มือเราจะไม่มือเราจะไม่ส่ายไปส่ายมาเด้ มือเราจะนิ่ง แล้วแต่น้ำตาเทียนจะไหลเป็นแบบไหนเป็นธรรมชาติของเขา อืม สำหรับการทำน้ำมนต์ เขาจะไหลไปไหลไปไหลไปเป็นธรรมชาติของเขา จะไหลไปทางไหนทางไหนจะไหลไปรูปแบบกลมรูปแบบไม่กลมรูปแบบตรงไม่ตรง ก็แล้วแต่เป็นธรรมชาติของเขา มือเราจะนิ่งมือเราจะ มือเราข้างนี้นี่ที่ถือเทียนนี่จะนิ่ง จะไม่ส่ายไปส่ายมา เขาก็จะไหลไปไหลไปไหลไปเป็นธรรมชาติของเขา เมื่อเขาหยุดแล้ว ค่อยจะหันเทียนน้ำมนต์ไปอีกทางฝั่งทางหนึ่ง อืม เทียนน้ำมนต์ก็จะไหลน้ำตาน้ำตาเทียนก็จะไหลไปเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็หยุด เมื่อน้ำตาเทียนหยุดแล้ว เราก็หันมาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ เราจะทำถึงสามครั้ง ให้ได้สามตัว แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะเทียน เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว อืม ไม่ใช่ว่าเราทำเอาแบบนี้แบบนี้นะมือเราจะนิ่งแล้วแต่เทียนจะไปแบบไหน เรื่องของเขาธรรมชาติของเขา อืม เหมือนกับเราจุดเทียนเออจุดธูปเสี่ยงทายแหละ ธรรมดาธูปเสี่ยงทายจะเป็นธูปเล็กๆใช่ไหมธูปสี่เหลี่ยมยาวๆ ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกประมาณนี้แหละ เราไม่รู้จักหรอกว่า อยู่ในธูปน่ะ เป็นเลขตัวไหนเราไม่รู้แต่ด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงศรัทธาด้วยความเชื่อความเลื่อมใสความศรัทธา ด้วยแรงอธิษฐาน พอจุดแล้วเราเราก็เห็นเป็นเลขตัวนู้นตัวนั้นตัวนี้นะเห็นเป็นเลขเป็นหวย บางคนก็ ถูกบางคนก็ไม่ถูกบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ นี้ขึ้นอยู่ที่ดวงวาสนาบารมีของแต่ละท่านแต่ละบุคคล อืม บางคนที่ศรัทธาพญานาคเขาจุดเทียน จุดเทียน เออจุดธูปขออภัยจุดธูปเล็กๆนี่ เป็นตัวออกมาเป๊ะๆแม่นๆก็มีนะ ได้ยินหลายงวดแล้วดังๆมาเนี่ย อืม ก็มีแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธา แต่ว่าเทียนเนี่ยก็เป็นธรรมดา อืมบางคนก็เห็นเป็น เลขนั้นเลขนี้แล้วแต่สายตา แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญ อืม อันนี้พูดถึง พูดถึง ขันน้ำมนต์เวลาที่เราทำ อืม เมื่อกี้นี่จะเป็นเลขแปดสวยมากเลยเห็นไหมแล้วก็มีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขเจ็ดหรือว่าเลขเก้า ถ้าว่าเลขเก้าทำไมหัวไม่ หัวไม่มีวงกลมอยู่ตรงกลาง ใช่ไหม ดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเลขเจ็ดดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนเลขเก้าแหละ ที่ทำไปที่ผ่านๆมานะแต่ว่าเลขแปดเนี่ยจะแม่นเออเลขแปดจะตรงเป็นตัวเลขแปดเลยตรงไปตรงมาเลย แล้วก็จะมีวงกลมเป็นคล้ายๆเลขศูนย์ แล้วก็จะเป็นคล้ายๆเลขเจ็ดหรือเลขเก้าแหละก็มีโยมพูดอยู่นะว่าเห็นเป็นเลขเก้าบางคนบางคนเห็นเป็นเลขเจ็ด อืมบางคนเห็นเป็นศูนย์แปดเจ็ดบางคนเห็นเป็นศูนย์แปดเก้าอะไรประมาณนี้แหละ อืม ที่ผ่านมานะพูดถึงงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมา แต่ว่าครั้งนี้ก็ลองเอาไปดู อืมหาเทียบุญฮอมี แต่ว่าอาตมาไม่ได้สอนให้ อะไรมากมาย ผู้ใดทำใจให้ถึงถึงความเป็นกลางผู้นั้นจะพ้นจากความทุกข์ ให้วางใจเป็นกลางเด้อ ให้วางใจเป็นกลาง สบายสบาย สิ่งเหล่านี้ ถามว่าโชคลาภ มีคนรู้ไหมมีอยู่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิก็ได้นำโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นเทียนน้ำมนต์ตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ เห็นเป็นตัวไหนก็บอกด้วยนะคะ สาธุขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบารมีปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะคะ ขอพรบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะ ใจเย็นใจดีมีโชคนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจดีมีบุญนะคะ ฟังไปสบายๆนะคะ ดูฟังให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนเนาะ ก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเทียนน้ำมนต์นะคะ ที่ปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านได้เมตตาทำให้นะคะ ก็สุดแท้แต่วาสนานะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่ที่บุญบารมีของท่านผู้ชมนะคะ การมองดูขันน้ำมนต์ การดูเทียนน้ำมนต์ตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็อาจจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมก็หันโทรศัพท์ดูด้วยนะคะ หันซ้ายหันขวาดูด้วยนะคะ จะได้เห็นเป็นตัวเลขโชคลาภ ช่วงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะคะ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL มาตลอดนะคะ ท่านผู้ชมดูไปสบายๆนะคะ ดูให้จบคลิปจะได้ไม่สงสัยนะคะ ดูดีๆมีโชคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ